بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้ก็ผ่านพ้นไปอีกวันหนึ่งนะครับคืนนี้ก็เป็นคืนที่เก้าของเดือนรอมฎอนแล้วนะครับแปลว่าเราถือศีลอดกันมาทั้งหมดแปดวันแล้วนะครับถ้าเหลืออย่างน้อยๆก็ยี่สิบเอ็ดวัน ใช่ไหมครับหรือยี่สิบสองวันของเดือนรอมฎอนแสดงว่าเกือบถึงหนึ่งส่วนสามของเดือนแล้วนะครับฉะนั้นความประเสริฐความดีงามของเดือนนี้ยังคงอยู่พี่น้องการแข่งขันกันในการทำคุณงามความดีในเดือนนี้ยังคงอยู่ตราบใดที่เรานั้นแข่งขันกันบนความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับยังมีการงานอีกประเภทหนึ่งซึ่งเป็นการงานที่เป็นอิบาดะห์ที่ง่าย เป็นอิบาดะห์ที่ง่ายไม่ได้ ไม่ได้สร้างความยากลำบากให้แก่มนุษย์ในการปฏิบัติและไม่ได้ใช้เวลามาก แต่เวลาที่ทำแล้วเนี่ยผลบุญเนี่ยมากมายมหาศาล ใช่ไหมครับผลบุญมากมายมหาศาลและยังเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นใกล้ชิดกับอัลลอฮฺตะอาลามากที่สุด จนกระทั่งว่ามีคำพูดคำพูดหนึ่งของชาวสะลัฟท่านพูดบอกว่า มนุษย์เนี่ยช่างเป็นคนที่น่าสงสาร เพราะเขาใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยจนกระทั่งว่าตาย ตายไปในสภาพที่ยังไม่ได้ลิ้มรสถึงความหอมหวาน ของการมีชีวิตอยู่บนดุนยา จึงมีคนถามว่าอะไรคือสิ่งที่หอมหวานบนดุนยาล่ะคืออะไรพี่น้องนั่นคือการ รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะต้องเป็นการรำลึกที่ตรงตามคำสั่งและแบบอย่างรูปแบบที่ท่านรอซูลได้ปฏิบัติเอาไว้และเราจะซิกรุลลอฮ์แบบไหนพี่น้องซิกรุลลอฮ์ด้วยกับลิ้นของเราและก็นึกถึงอัลลอฮ์ด้วยกับหัวใจของเราแปลว่าเวลาที่เรากล่าวสิ่งใดเราจะต้องนึกถึงสิ่งที่เรากล่าวแปลว่าเราจะต้องเข้าใจถึงสิ่งที่เรากล่าวด้วยนั่นจะเรียกว่าเรานั้นได้ทำการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่ายาอัยฮัลลซีนะอามานุซกุรุลลอฮะซิกรอนกะซีรออัลลอฮ์บอกโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายจงรำลึกถึงอัลลอฮ์ซิกรอนกะซีรอให้รำลึกถึงมากๆเพราะอะไรพี่น้องเพราะการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคืออิบาดะห์ที่สูงส่งนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเราใช้ชีวิตในดุนยานี้เนี่ยสิ่งที่เราขาดไม่ได้คืออะไรพี่น้องดุอา ยามเช้าดุอาตอนเย็นดุอาก่อนนอนดุอาหลังจากตื่นนอนดุอาเข้าห้องน้ำดุอาออกจากห้องน้ำดุอาก่อนกินข้าวดุอาหลังจากที่เรารับประทานอาหารดุอาก่อนที่เราจะออกจากบ้านเมื่อเราเข้าบ้านเวลาเราขึ้นรถลงเรือเข้ามัสยิดออกมัสยิดเวลาที่ฝนตกฟ้าร้องนี่คือสิ่งที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะต้องนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาของเราอย่างน้อยๆทำไมพี่น้องเพราะการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีประโยชน์มากมากเกินกว่าสิ่งที่เราจะมานั่งนับได้ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่มีมีบางสิ่งที่เราสามารถที่จะพอสรุปมาได้มีอะไรบ้างพี่น้องหนึ่งการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้อัลลอฮฺตะอาลาพอใจเรา แล้วแล้วเราไม่อยากหรือพี่น้องเราไม่ต้องการที่จะให้อัลลอฮฺตะอาลาพึงพอใจในตัวเราหรือฉะนั้นรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาให้มากๆแล้วเวลาที่เรารำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆชัยฏอนเนี่ยมันจะหนีห่างจากเราชัยฏอนเนี่ยมันจะร้องไห้ ใช่ไหมครับและเวลาที่เรารำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลามากๆจะเป็นการขจัดความทุกข์ความกังวลความเศร้าโศกที่เรามีในหัวใจพี่น้องได้ยินอายะกุรอานอายะสุดท้ายเมื่อกี้ไหม ในละหมาดตะเราะวีห์เมื่อกี้อัลลอฮ์บอกว่ายังไงพี่น้องอะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบอัลลอฮ์บอกว่าพวกเจ้าทั้งหลายจงรู้เถิดว่าการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นจะทำให้หัวใจของพวกเจ้าสงบนิ่งสงบสุขฉะนั้นเวลาที่เรารำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลามากๆเราก็จะได้ริสกีมากเวลาที่เรารำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆหัวใจของเราก็จะเป็นหัวใจที่มีชีวิตชีวาอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะรักเราและเราก็จะรักอัลลอฮ์เพราะอะไรเพราะเรานึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่ตลอดเวลาประการถัดมาการรำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลามากๆจะเป็นการงานที่จะลบล้างความผิดของเราและจะเป็นสิ่งที่จะช่วยเหลือเราเวลาที่เราอยู่ในภาวะคับขัน เวลาที่เราเดือดร้อนหันหันหน้าไปทางไหนไม่ได้เดือดร้อนสุดๆอัลลอฮ์ตะอาลาช่วยเหลือคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลามากๆมีตัวอย่างไหมพี่น้องพี่น้องนึกถึงท่านนบี ท่านนบีท่านหนึ่งท่านนบีอะไรพี่น้อง ท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลามเกิดอะไรขึ้นพี่น้องท่านนบียูนุสดะวะห์กลุ่มชนของท่านนะที่ในนาวา ปรากฏว่าคนในหมู่บ้านไม่มีใครเชื่อฟังเลยไม่อีมาน ท่านนบียูนุสเกิดความน้อยอกน้อยใจ ใช่ไหมครับก็เดินทางออกจากหมู่บ้าน ใช่ไหมก็ขึ้นเรือระหว่างอยู่บนท้องทะเลนะอัลลอฮฺจะให้ลมคลื่นลมพัดแรงจนกระทั่งว่าคนบนเรือเนี่ยบอกกันบอกว่าวันนี้นะตายแน่ๆถ้ายังอยู่กันจำนวนขนาดนี้เขาก็เลยทำการจับฉลากคนนั้นจับโดนคนนี้จับโดนแล้วมาจับโดนใครท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลามด้วยไม่ใช่ว่าจับท่านนบียูนุสคนเดียวนะไม่ใช่หลายคนแต่หนึ่งในนั้นมีท่านนบียูนุสด้วยและสุดท้ายท่านนบียูนุสต้องโดนโยนลงไปในท้องทะเลสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นพี่น้องฟันตะกอมะตุลฮูตุวะฮุวะมุลีมใช่ไหมครับอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าปลาวาฬตัวใหญ่เนี่ยมันมากินท่านนบียูนุสเข้าไปอยู่ในไหนอยู่ในท้องของปลาวาฬพออยู่ในท้องของปลาวาฬแล้วท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลามขอดุอาว่ายังไงพี่น้อง ลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะกอินนีกุนตุมินัลฎอลิมีนโอ้อัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์แท้ที่จริงข้าพระองค์เนี่ยคือผู้ที่อาธรรมและพี่น้องรู้ไหมอัลลอฮ์ตะอาลาบอกไว้ในกุรอานบอกว่ายังไงอัลลอฮ์ตะอาลาบอกฟาลาอูลาอันนะฮูกานะมินันมุซับบิฮีนอัลลอฮ์บอกว่าหากว่ายูนุสไม่เคยเป็นคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างมากก่อนหน้านี้ เห็นไหมอัลลอฮ์ตะอาลาช่วยเหลือนะหลังจากนั้นนะแต่อัลลอฮ์บอกเงื่อนไขคือหากว่ายูนุสไม่เคยเป็นคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างมากเมื่อก่อนหน้านี้อัลลอฮ์บอกว่าลาลาบีซาฟีบัตนิฮิอิลายอมิยุบอะตูนเขาจะต้องอยู่ในท้องของปลาวาฬตัวนั้นจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ฉะนั้นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลามากๆจะทำให้เรารอดพ้นเวลาที่เราตกอยู่ในภาวะคับขันนั่นเองและประการถัดมาการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆจะเป็นการขจัดให้เราตัวเราพ้นจากความกลับกลอกหรือการนิฟากหรือลักษณะของพวกมุนาฟิกีนและอีกประการหนึ่งจะทำให้เรานั้นได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือร่มเงาของอารัชของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์และจะทำให้เรานั้นรอดพ้นจากความขาดทุนในวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งที่ประเสริฐที่สุดคืออะไรพี่น้องพวกเราท่องได้ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรแค่เนี้ยท่านรอซูลบอกผู้ใดก็ตามที่เขากล่าวแค่นี้วันหนึ่งนะตั้งแต่เช้ายันเย็นสิบครั้ง อัลลอฮฺตะอาลาจะให้ความดีแก่เขาเหมือนการปลดปล่อยทาสให้เป็นไทยเนี่ยถึงสี่คนด้วยกันและทุกวันนี้หาทาสได้ไหม ไม่ได้แต่นี่ได้ถึงสี่คนนะแล้วไม่ใช่คนธรรมดานะเป็นลูกหลานของท่านนบีอิสมาอีลแปลว่าเป็นลูกหลานของนบีแสดงว่าต้องมีความประเสริฐมากกว่าคนปกติทั่วๆไปท่านรอซูลสอนบอกว่าผู้ใดก็ตามที่กล่าวเช่นนี้เมื่อครู่นี้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรวันหนึ่งหนึ่งร้อยครั้ง กล่าวได้หนึ่งร้อยครั้งท่านรอซูลบอกอัลลอฮ์ตะอาลาจะบันทึกความดีให้แก่คนคนนั้นหนึ่งร้อยความดีจะลบล้างความผิดหนึ่งร้อยความผิดและคนคนนั้นจะได้รับผลบุญเหมือนการปล่อยทาสให้เป็นไทยถึงสิบคนด้วยกันและหากว่าเขากล่าววันนั้นในตอนเช้าอัลลอฮฺตะอาลาจะปกป้องคนคนนั้นให้พ้นจากชัยฏอนจนกระทั่งถึงตอนเย็นและจะไม่มีผู้ใดที่ประเสริฐกว่าคนคนนั้นนอกจากคนที่กล่าวเหมือนกับเขาหรือกล่าวมากกว่าสิ่งที่เขากล่าวเอาไว้แปลว่ากล่าวมากกว่าหนึ่งร้อยนะครับ รอซูลสอนว่าอะไรพี่น้องท่านรอซูลบอกว่ามันกาลซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิฟียะมินมิอะตะมัรเราะห์ผู้ใดก็ตามที่ในวันหนึ่งเขากล่าวว่าซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิ ยากไหมเนี่ย ซุบฮานัลลอฮิ วะบิฮัมดิหนึ่งร้อยครั้งวันหนึ่งนะไม่ใช่ณเวลานี้ตลอดทั้งวันได้หนึ่งร้อยท่านรอซูลบอกอัลเลาะห์ตะอาลาจะลบล้างความผิดที่แล้วแล้วมาบาปเล็กๆนะครับ แม้กระทั่งว่ามันจะมีมากเท่ากับฟองน้ำในมหาสมุทรซะอีกท่านรอซูลกล่าวบอกว่ามีครั้งหนึ่ง ท่านอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยกำลังปลูกต้นไม้อยู่ ท่านรอซูลเดินผ่านมาถามอบูฮุรอยเราะห์จะปลูกอะไร ท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกฉันกำลังปลูกต้นไม้ท่านรอซูลท่านรอซูลบอกเดี๋ยวฉันสอนให้แม่อบูฮุรอยเราะห์สิ่งหนึ่งซึ่งดีกว่าสิ่งที่เจ้ากำลังปลูกอยู่ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็บอกเอาสิครับท่านรอซูลท่านรอซูลสอนให้กล่าวบอกว่าซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรสี่คำพี่น้องซุบฮานัลลอฮ์ วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรกล่าวแค่นี้หนึ่งครั้งนะ อัลลอฮฺตะอาลาจะปลูกต้นไม้ให้แก่เจ้าต้นหนึ่งบน สวรรค์ แล้วเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งให้แก่เจ้าให้แก่เราบนสวรรค์แปลว่าอะไรแปลว่าอินชาอัลลอฮ์หากว่าเรารักษาหากว่าเรายังอยู่ในศาสนาตายในสภาพที่เป็นมุสลิม เราจะได้สวรรค์เพราะท่านรอซูลสัญญาเอาไว้ใช่ไหมครับท่านรอซูลสอนบอกว่าอะไรสอนท่านนบีมูซาอัชอารีบอกอบูมูซาฉันจะสอนให้เจ้ารู้ถึงคลังสวรรค์เอาไหม ขุมสมบัติบนสวรรค์เนี่ยกล่าวถ้อยคำนี้ง่ายๆเจ้าจะได้รับรางวัลมากมายบนสวรรค์ท่านอบูมูซาอัชอารีก็บอกท่านรอซูลอยากรู้สิครับท่านรอซูลท่านรอซูลบอกให้กล่าวว่าอะไรพี่น้องลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิลลาห์ยากไหมไม่ยากใช่ไหมครับท่านรอซูลพูดไปบอกว่ากะลิมาตานคอฟีฟะตานิอะลัลลิซานท่านรอซูลบอกมีอยู่สองถ้อยคำเบาเหลือเกินบนลิ้นซะกีละตานอะลัลมีซานแต่สองถ้อยคำเนี่ยมีน้ำหนักมากบนตาชั่งในวันกิยามะห์ฮะบีบะตานอิลัลเราะห์มาน นะครับสองถ้อยคำนี้เป็นสองถ้อยคำที่อัลลอฮฺตะอาลารักยิ่งที่สุด กล่าวว่าอะไรซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอาซีมแค่นี้พี่น้องยากไหมไม่ยากฉะนั้นการกล่าวถ้อยคำเหล่านี้ให้เรากล่าวให้เราได้ยินซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดีซุบฮานัลลอฮิลอาซีมซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดีซุบฮานัลลอฮิลอาซีมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ต้องลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะ ไม่ต้องทำแบบนั้นนะครับไม่ต้องทำแบบนั้นเพราะนั้นไม่ใช่แบบอย่างที่ท่านรอซูลปฏิบัตินะครับคราวนี้ ส่วนส่วนที่สองพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เกี่ยวข้องกับการรำลึกถึงพระองค์เพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมีพระนามหนึ่งนะครับวันนี้สองพระนามสองชื่ออัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงมีชื่อว่าอัช อัชใครรู้บ้าง อัชชะกูร หนึ่งสองอัช อัชอะไร อัชชากิร อัชชะกูรกับอัชชากิรเป็นสองชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์คือผู้ที่จะตอบแทนรางวัลอย่างใหญ่หลวงให้แก่บ่าวของพระองค์อันเนื่องมาจากว่าการที่เขาปฏิบัติคุณงามความดีที่น้อยนิด ใช่ไหมบ่าวเนี่ยทำความดีเนี่ยน้อยนิดเดียวเองไม่ได้เหน็ดเหนื่อยเลยแต่ผลบุญที่อัลลอฮฺตะอาลาจะประทานให้จะตอบแทนเนี่ยมากเหลือเกิน มากกว่าสิ่งที่มนุษย์ได้ปฏิบัติเอาไว้ฉะนั้นคนที่ทำดีความดีไม่หายคนที่ไม่ได้ทำชั่วเขาจะไม่ได้รับการลงโทษและนี่แหละคือความหมายของพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออัชชะกูรกับอัชชากิรฉะนั้นเราอาจจะเคยได้ยินคนที่ชื่อว่าอับดุลชะกูรอับดุลชากิรนั่นเองฉะนั้นสองชื่อนี้เกี่ยวอะไรกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์พี่น้องพี่น้องนี่ดูดิกรุลลอฮ์เนี่ยยากไหม ยากไหมไม่ยากง่ายไหมง่ายแล้วก็สบายแล้วก็ไวเหลือเกินแต่ผลบุญที่ได้ มากมายมหาศาลยิ่งนักฉะนั้นการที่อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนบ่าวของพระองค์เช่นนี้นี่แหละคือความหมายของพระนามพระนามสองชื่อนี้ก็คืออัชชะกูรและก็อัชชากิรนั่นเองฉะนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้นเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลได้บอกเอาไว้ได้เป็นคนที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับฉะนั้นเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เราได้รับทั้งความดีงามทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม.